ฮะ
ค่ะ ค่ะสำหรับศูนย์มิตรภาพบำบัดโรงพยาบาลชลบุรีเนี่ยนะคะดิฉันยังไม่ได้ไม่ได้ทำตรงจุดนั้นแต่ว่าวันนี้มาแทนคุณจตุพรแก้วสุขซึ่งคุณจตุพรแก้วสุขเนี่ยจริงๆแล้วเธออยากจะมาวันนี้มากๆเลยนะคะแต่ที่มาไม่ได้เพราะว่าคุณจตุพรเนี่ยไปปฏิบัติธรรมคือคุณจตุพรเขาไปเรียนครูสมาธิอะค่ะเป็นเวลาหกเดือนเรียนเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์นะคะขออนุญาตกล่าวถึงคุณจตุพรก่อนนะคะนอกจากคำถามค่ะว่าคุณจตุพรเนี่ยไปเรียนครูสมาธิที่วัดแหลมทองอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีอะค่ะเรียนเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นเวลาหกเดือนตอนนี้ภาคทฤษฎีเนี่ยจบแล้วนะคะแต่ช่วงเวลาวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบหกมีนานี่แหละค่ะเธอต้องไปเรียนภาคปฏิบัติคือต้องไปเดินธุดงค์ที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ก็ทำให้มาไม่ได้ในวันนี้นะคะซึ่งเธอมุ่งมั่นมากเลยนะคะที่จะไปเรียนครูสมาธิเนี่ยเพื่อให้ได้รับความรู้ให้มากที่สุดเพื่ออะไรก็คือว่าเพื่อที่จะมานำสมาธิเนี่ยมาช่วยเหลือผู้ป่วยอะค่ะ เพราะว่าสมาธิในการบำบัดรักษาโรคพวกเราก็ทราบกันอยู่แล้วอะค่ะอันนี้ก็คือความเป็นมาที่คุณจตุพรมาไม่ได้แล้วตัวดิฉันเนี่ยก็มาแทนซึ่งไม่ได้ทำเรื่องมิตรภาพบำบัดแต่มาเป็นอาสาสมัครค่ะของศูนย์มิตรภาพบำบัดซึ่งเราอยู่กลุ่มงานเดียวกันตัวดิฉันเป็นนักสังคมสงเคราะห์อะค่ะ
ครับ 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 ผลผลงานเด่นนะฮะ
ผลนันเด็กของศูนย์
ที่ทำให้ได้รับรางวัลปีนี้ได้รับคัดเลือก
ค่ะที่ศูนย์มิตรภาพบำบัดใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือเยี่ยมบ้าน
เรื่องอะไรฮะ เยี่ยมบ้านใช่ไหมฮะ
ว่าเยี่ยมบ้านคนไข้ฮีโมฟีเลียค่ะ
คนไข้ฮีโมฟิเลีย
ค่ะที่ศูนย์มิตรภาพบำบัดเนี่ยก็จะทำทั้งมีฮีโมฟีเลีย
ครับ
อาสาสมัครฮีโมฟีเลียแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยฮีโมฟีเลีย
ครับ
นะคะค่ะ
ครับผมนะฮะครับ
แล้วเรา
นะ
ให้บริการแบบมิตรภาพไร้พรมแดน
ครับคือเข้าถึง
มิตรภาพไร้พรมแดน
ถึงผู้ป่วยทุกคน
ค่ะก็คือว่าไม่จำกัดพื้นที่ไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยค่ะแล้วก็ไม่เลือกโรคด้วยค่ะ
ครับ ไม่เลือกใช่ไหมฮะ ครับ ครับตอนนี้ก็มาหันมาถามนะฮะคุณวรลักษณ์นะครับโรงพยาบาล สมุทรปราการนะครับในเรื่องของหน่วยงานที่สนับสนุนมิตรภาพบำบัดนะครับมีแรงจูงใจอะไรฮะให้ทำงานมิตรภาพบำบัดนะครับ
ค่ะก็วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนเหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ทุกท่านนะคะตบมือให้กับกลุ่มการพยาบาลของโรงพยาบาลนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือคุณสุนทรีเพิ่มพูนสวัสดิ์ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยไตเทียมนะคะ เพราะว่าดิฉันเองก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ปฏิบัติงานอยู่ในหน่วยไตเทียมนะคะ ในเรื่องของแรงจูงใจจริงๆแล้วโรงพยาบาลสมุทรปราการเนี่ยมีมิตรภาพบำบัดอยู่หกสาขานะคะ ในเรื่องของการ รักเท้านะคะแล้วก็
ครับ
สายสายทานรัก แล้วก็มีอีกหลายสาขา ซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดถึงของหน่วยไตเทียมค่ะ
ครับ ที่ที่ได้รางวัลนะฮะ
ค่ะก็คือว่า
หน่วยไตเทียมใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นองค์กรนะคะ
ครับ
ว่าต้องมาจาก กลุ่มการพยาบาลก่อนนะคะแล้วก็เป็นแรงสนับสนุนให้นะคะแล้วก็
ครับ
คือของเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มมีสปสช พี ดี First เข้ามานะคะว่า ปริมาณผู้ป่วยมากขึ้นในเรื่องของการได้รับการดูแลของล้างไตทางช่องท้องนะคะเราก็มาคิดกันนะคะว่าเราจะทำยังไงดีให้คนไข้เนี่ย เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อที่ว่าจะเพิ่มศักยภาพในการดูแลตัวเองนะคะเราก็เริ่มรับสมัครอะค่ะว่า
ครับ ครับ ผู้ป่วยใช่ไหมฮะ
ผู้ป่วยค่ะว่าในเรื่องของมิตรภาพบำบัดเนี่ยขึ้นมานะคะ
ครับ ครับ
เราก็มาประชุมปรึกษาทีมกันนะคะแล้วก็มี Good Model ค่ะว่าผู้ป่วยท่านใดปฏิบัติตัวดีอ่าค่ะปฏิบัติตัวดีนะคะเราก็พาผู้ป่วยเนี่ยไปเยี่ยมบ้านด้วยกันนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะคำปรึกษานะคะก็จะเกิดความเอื้ออาทรต่อกันตรงนี้ด้วยอะค่ะแล้วก็
ตัวอย่างที่ดี ครับ ครับ
พอกลับมาที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆหลายอย่างอะค่ะเพื่อว่าสร้างสัมพันธภาพตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ในเรื่องของการทำโอฮอปขึ้นมาก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับการล้างไตทางช่องท้องเช่นเสาแขวนน้ำเกลือ
ครับ
สบู่ล้างมือผ้าเช็ดมือกระเป๋าจิงโจ้นะคะแล้วก็นวัตกรรมของทางโรงพยาบาลนะคะที่
ครับ
ได้รับรางวัลไปก็คือการปั่นจักรยานนะคะ
ปะ
จักรยานเพื่อที่จะ ให้คนไข้ได้มีการออกกำลังกายในขณะปฏิบัติคือมามาฟอกเลือดแล้วก็มาล้างท้อง
อ๋อขนาดฟอกเลือดก็ปั่นจักรยานไปด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าปกติแล้วคนค่ะคนไข้ก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่อะค่ะแล้วก็
ครับ
ผลิตเครื่องปั่นจักรยานนี้ขึ้นมาโดยทำในราคาถูกทำร่วมกับญาติผู้ป่วยอะค่ะ
แบบมีภาพเห็นหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจตอนที่ปั่นจักรยาน
จะมีช่วงท้ายๆอะค่ะ
ล้างไตด้วยปั่นจักรยานไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะแล้วก็เราก็ทำวิจัยด้วยค่ะว่าเป็น อาร์ ทู อาร์ ค่ะของหน่วยงานว่าการปั่นจักรยานไปด้วยนะคะแล้วก็ฟอกเลือดไปด้วยเนี่ยสามารถทำให้การขจัดของเสียนะคะเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับผมโอ้โหเรียกว่าเป็นงานวิจัยที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหลายท่านเดี๋ยวอาจจะจบจากนี้ไปอาจจะขอไปดูงานนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญเลยนะคะ
ครับผมนะครับนะฮะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับนะฮะก็ต้อง อีกท่านหนึ่งนะครับเรียนถามคุณเกษรอิ่มสุขแล้วกันนะครับนะหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับเกี่ยวถึงแรงจูงใจนะครับที่ทำให้โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับ
อันนี้ก็ก็ต้องพูดถึงแรงจูงใจจริงๆนะคะ
ครับ
คือในวันหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่ฉุกละหุก ตัวดิฉันก็ถือว่าวันนี้เป็นตัวแทน คุณพี่เกษรซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลเนี่ยก็เรียกขึ้นมาอย่างฉุกเฉินบอกว่าสปสชก็จะให้เราตั้งทำมิตรภาพบำบัดเราจะทำยังไงกันดี
ครับ
เพราะว่าทางกลุ่มการพยาบาลก็อาจจะไม่สันทัดเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกับคนไข้
ครับ
ตัวดิฉันก็เลยถูกเรียกขึ้นมาเพื่อร่วมกิจกรรมนี้นะคะ แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของนางงามมิตรภาพตัวจริงนะคะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้น คราวนี้มันสอดคล้องกับโรงพยาบาลเรายังไง คือเรามีคนไข้ที่เป็นโรคเรื้อรังอยู่จำนวนมากนะคะ แล้วเราก็คิดว่าในวาระต่อไปในคนไข้ก็จะเป็นจำนวนมาก แล้วก็จะเป็นภาระของโรงพยาบาล แล้วเราก็คิดว่า
ครับ
การดูแลที่ดีที่สุดและเข้าใจกันนี่ก็คือคนไข้ที่ดูแลกันเอง เพราะว่าเราก็ได้
ครับ
รับบทเรียนเรื่องนี้จากคนไข้ในกลุ่มต่างๆที่ดูแล เพราะเราก็เริ่มทำคนไข้ในชมรมรักไตอยู่แล้ว
ฮะ ในในเรื่องของสื่อสนับสนุนนะฮะ
นะ กิจกรรมตรงนี้ก็เลยเกิดขึ้นว่าเราเริ่มรับงานมิตรภาพบำบัดมาคราวนี้
ครับ
เราก็เริ่มทำงานกับคนไข้ชมรมรักไต
ครับ
คราวนี้เราวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนที่สุดคือตอนแรกเขาก็ช่วยดูแลกันในคนไข้กันเองพอต่อมาแล้ว คุณป้าบุญล้อมซึ่งเป็นประธานชมรมรักไตก็มีความคิดว่าถ้าเราดูแลแต่คนที่เป็นคนไข้ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคนอื่นที่กำลังจะเป็นเราก็จะเราจะทำยังไง ชมรมรักไตสมาชิกชมรมรักไตตรงนี้ก็เลยออกไปกับพวกเราในพวกเราทำกิจกรรมในเรื่องของการให้ความรู้คนไข้เบาหวานคนที่มีกลุ่มเสี่ยง
ครับ
เขาก็เลยออกไปรณรงค์ให้ความรู้กับเราด้วยออกไปให้ดูจริงๆว่าถ้าคุณเป็นเบาหวานนะคุณไม่ดูแลตัวเองนะต่อไปคุณต้องล้างท้องแบบผมมีสายทั้งหน้าท้องเอาแขนไปให้ดูคนไข้เขาก็คลำตัววิจับดูเป็นนู่นเป็นนี่เขาก็เล่าแลกเปลี่ยนกัน
ครับ ครับ
แล้วคนไข้ก็มีความคิดว่าคุณอ่าคุณสมหมายก็มีความคิดว่าถ้าถ้าผมกลับมาคนไข้ก็จะลืมผมไหมเขาก็เลยมีความคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นผมอยากจะทำแผ่นพับไปให้คนไข้
อ๋อฮะ
ทางชมรมก็บริจาคเงินกัน
ครับ
แล้วเขาก็ทำแผ่นพับขึ้นมาซึ่งถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำแบบนี้เพราะเขาจะทำแบบง่ายๆมีรูปภาพมี
ครับ เข้าใจได้ง่ายใช่ไหมฮะสามารถที่จะดูแล้วนี่รู้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วพอเขาไปมอบให้ค่ะมอบให้คนไข้ด้วยกันเขาก็แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นเป็นจากน้ำใจของของคนที่ไปของสมาชิกไปคนไข้เขาก็ซาบซึ้ง
ครับ ครับคือในกลุ่มของ
ค่ะก็เลย
ผู้ป่วย
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกชิ้นหนึ่งแล้วต่อมาเราก็มีคุณป้าบุญล้อมซึ่งซึ่งเป็นประธานชมรมแต่ว่าอายุมากแล้วไปไม่ได้เราก็เลยคิดผลิต
ครับ
วี ซี ดี เพราะว่าคุณป้าบุญล้อมได้ผ่านโรคมาเยอะมากเป็นมะเร็งเป็นไทรอยด์ต่อมาก็เป็นเบาหวานแล้วก็เป็นไตวาย
ครับ ผลิตสื่อ
แล้วคุณ
ทาง วี ซี ดี
ใช่เราก็เลยแบบเอาเรื่องของป้าบุญล้อมให้ป้าบุญล้อมเล่าให้ฟังว่าทำยังไงถึงป่วยแล้วก็การไม่ดูแลตัวเองการไม่ควบคุมเบาหวานเนี่ยทำให้มีผลของไตวายแล้วก็พูดถึงว่าหลังจากนั้นเรามีผลกระทบอะไรกับชีวิตบ้าง
ฮะ ครับ
ก็เลยเป็นผลิตเป็น วี ซี ดี เรื่องเล่าที่เอาไปฉายให้คนไข้ในคลินิกเบาหวานเนี่ยดู
ครับ
ค่ะ